งวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดนี่
ครับ
วิ่งสี่กับเก้านะครับ
ตัวดีตัวเด่น
อืม เขียนหมอ
อีหยังวะ กามันเป็นอีหยัง
ไม่ค่อยนะ
มันโดนลมหรือเปล่า อืม
เปิดต้นหัว
มาเบิ่ง
อืมตัวนี้ดีกว่าดี ปากกา อืม มันก็ไม่ดีหัวก็
อืม เขียนตัวดีตัวเด่นเลยนะครับ เดี๋ยวจับเอาเม็ดเดียวเลยนะ เจ็ดตัวเอาเม็ดเดียวเลยไม่ต้องเอาเผื่อเลยเอาตัวที่แบบออกตามสูตรเลยนะท่านผู้ชมเจ็ดตัว ของลุงใจนะ ไอตัวดีตัวเด่นนะครับ
ช่วงหนึ่งนี่มันหก หกศูนย์สามสามศูนย์หก
อ่า
บอกมันถือแล้วหนึ่ง
ครับ
มันเมื่อกี้
ก็งวดเมื่อกี้เข้าไปแล้วครับหก
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
สามศูนย์หก
นะ
อืมมันออกไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูงวดนี้
นี่เหรียญเล่าเลยสองเก้าเก้าสองสองห้าสอง
วันนี้แหละครับวันจันทร์ครับ
<laughs> จน เออนี่ละ
ตัวดีตัวเด่นนะ
งวดนี้นะ
อืมต้องเขียนเนี่ยตัวดีตัวเด่น
งวดนี้
สูตรนี้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะเข้าทุกงวดนะ
งวดนี้ถ้าตามเลขวิ่งให้ไปเนาะ
เอาสูตรนี้เลยครับเอาเอาสูตรเจ็ดตัวของเขาเลยนะ
มันจะอยู่ในสี่ อืม
ไม่ต้องเอาสูตรอื่นมารวมเอาสูตรนี้ดูคัดสูตรนี้โดยเฉพาะว่าจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้
อืม
อ่า
มีหกมีสามมีศูนย์ แต่หกศูนย์มันก็ออกไปแล้ว ยังอยู่เจ็ดอ่ะ เจ็ดกับสี่อ่ะมา
ออกได้มันก็ต้องออกได้เหมือนเดิมอีกนะครับ
มันก็ออกได้มันเลย
อืม
ชุดก่อนน่ะมันออกไปตัวเอียง ชุดก่อน มันออกสองแปดเนาะ มัน อีกล่างสองแปดหรือแปดสอง
สองแปด
ชุดก่อนน่ะ
อ่า
แม่นบ่งวดหนึ่งมันจะออกเก้าสี่
อืม
แม่นบ่
ครับ
อืม เลขงวดนี้คันมักก็สิมักสี่ เพราะถือก็เลขวิ่งเฮา อืมตัวหนึ่ง หนึ่งสี่มันมีตัวหนึ่ง แล้วก็มี มันสิมาอยู่บ่นี่ ฮะ ศูนย์
จับคู่ไปเลย วิ่ง ตัวเดียวเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะเบิ่งก่อน จะเอาตัวเดียวลงๆแล้วบ่
แม่นครับเลขเด็ดเม็ดเดียวไปเลย
เอาตัวนี้เลยบ่
ก็แล้วแต่อาจารย์ครับเลขวิ่งให้ตัวเดียวครับสำหรับสูตรนี้นะใหญ่หน่อยนะครับเลขวิ่งเขียนเลยครับ
ยิงตัวนี้แหละนะ
อืม วิ่งตัวเดียวเลย อืมเดี๋ยวจับคู่บนสองตัวท้าย
อืม ตัวคู่บนสองตัวท้าย
อ่า ให้สองคู่ครับ
สองคู่
อ่า
บ่หลาย
เอาแค่สองคู่บนล่างบนล่างก็สองคู่บนนี้ก็สองคู่ อ่า ครับผม เอาเราต้องเล่นแบบเน็ตๆครับสำหรับคนงบน้อย
สลับเอาเลย
อืม
สลับเอาเลยนะ
เดี๋ยวแต่อาจารย์ครับ
อืม
อืมเอาตามสูตรนี้นะครับผม อืม
ไงว่าสูตรนึงเนี่ย
อืม
สูตรนี้เนาะ
ตามหลักการเลยนะครับ อืม ล่างนะครับล่างอาจารย์
นี่สิตัดเลนนะ
อ่า
ตัดเลนเฮ็ดสองตัดเลนเนาะ
อืม
ล่าง อีกชุดหนึ่งเนาะเห็นบ่ได้
ครับ
ล่างก็ต้องติดเจ็ด
ล่างนี่
ล่างก็ติดเจ็ด ล่างก็ต้องไม่มีเจ็ด จับใส่ตัวนี้เลย อืม
ให้สองคู่
สองคู่ล่าง
เขียนวันที่ให้เขาด้วยนะครับลุงใจ สิบหกกยครับสูตรนี้มาเม็ดเดียวครับ เลขวิ่งวงกลมให้เขาน้อยเลขวิ่งมันตัวน้อยนะ อืม
นี่เนาะ
สมมติวิ่งสี่นะครับ
อืม แล้วสูตรนี้
อืมเขียนชื่อหน่อยวะอาจารย์
อืม
ลุงใจ
อืม
สูตรนี้ คัดเม็ดเดียวครับนี่แหละครับ ตัวประเด็นสำคัญเลยนะตัวนี้ อืมผ่าน สำหรับงวดนี้อ่ะลองเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ทำมานานแล้วนะเลขเจ็ดตัวอ่ะเป็นแนวทางสำหรับลุงใจ
จับใส่กันเอา
เออครับผม
จับใส่กันเอา
แมนครับ
มีเจ็ดกับสี่เป็นตัวเด่น
เอออ่ะ
ตัวเด่นนี่มีอยู่สองตัวเก้าสอง สี่เก้า สี่สอง
อืมแสดงว่าเลขงวดนี้มีสิทธิ์มาตัวเดิม
อืมนี่แหละ
ความเป็นไปได้ ให้แต่สองตัวบนล่าง
ให้สองตัว เพราะว่า เมื่อกี้นี่มันออกหกเจ็ดแปดโอ้แปด หกเจ็ดแม่นนะ
ครับ
มันมีสี่มีเก้า มีสี่มีหกแล้วก็มีศูนย์มีหก มันก็เก้าสี่
ครับ
แล้วก็ ศูนย์หกเพราะมันออกหกศูนย์หก
อ่า ครับ
นะครับ งวดนี้ มันออกหกศูนย์หก
ใช่ครับ
หกศูนย์หก
ครับ
มันก็สิมีสองสองแล้วก็สี่เก้าก็แค่นี้แหละ
อืม
มันเป็นเลขที่ มันเป็นค่าของตัวเลข มันเป็นค่าของตัวเลข
อ่า
คือศูนย์มันก็จะมีสองสองหนึ่งก็จะมีสองสี่จังซี่นะ
อ๋อ
สามมันเป็นเลขตัวแทนสามก็จะมีเจ็ดกับแปด
ครับ
สี่ก็จะมีสามกับห้า
อืม
หกนะครับสำหรับหกศูนย์หกงวดนี้ก็จะมีสี่เก้า แล้วก็ศูนย์ก็มีตัวแทนก็คือสองสองนะครับสองก็เอามาตัวเดียวเลยเนาะ
ครับ
เอาสองมาตัวหนึ่งเนาะมานี่ก็เอาสี่กับเก้ามา เป็นเลขวิ่งนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้มันเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ แต่ว่าผมเพิ่งมาเปิดสูตรมาเห็นใน
แม่นครับ
สูตรที่เขียนไว้
ครับ
ก็มาเห็นเนาะ
วันนี้มันสิมาทั้งบนทั้งล่างได้บ่ล่ะครับ
ก็บ่แน่นะครับ
เนาะ
มันอาจจะมา
อืม
<laughs> เออทั้งบนทั้งล่างบ่แน่เนาะ ครับให้แค่นี้แหละครับ หลายครูไปมันก็เนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเอาไป
แม่นครับ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้ที่กำลัง แนมหานะครับตัวเลขนะครับเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับงวดวันที่สิบเก้ากันยายนหกเจ็ดนะครับเลขวิ่งสี่เก้านะครับมีสี่กับเก้า บนก็สิมีเก้าสี่
ครับ
นะครับสี่เก้าแล้วก็เก้าสอง แล้วก็สี่สองนะครับ
ครับ
เพราะมันเป็นเลขสามสามตัวมันจะได้สามคู่
อ่ะก็ขอ
สำหรับล่างก็มีสิมีเด่นเจ็ดกับเก้ามีเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่ แล้วก็ กั้นไว้นะครับคือชุดบนนะครับลงมาเก้าสี่เก้าสองแล้วก็สี่สองนะครับ เมื่อกี้มันออกเก้าสี่แล้วนอนหลังเนาะ
แม่นครับ
<laughs> หยอกตัวเก่า
กับบ่แน่แล้ว
มัวเนี่ยนะ
สูตรมันได้เนาะ
แต่ว่าศูนย์หกมันก็เคยออกสามเถื่อเลย
เออ เออ
หนึ่งศูนย์หกเดี๋ยวก่อนเก้าศูนย์หกสามศูนย์หก เอองวดนี้มันออกหกศูนย์หก แต่ศูนย์หกมันก็จะมัวเนี่ยเด้มันเคยออก
แม่นอยู่ครับ
<laughs> มัวเนี่ยเด้อ
อืม
อืม แต่เบิ่ง เลขเจ็ดตัวสูตรเจ็ดตัวมันสิไปเด่นตัวไหน
อ่ะ ครับ